มาเบิ่งกระต่ายน้อยกันเด้อค่ะพี่น้อง น่ารัก กระต่ายน้อยน่ารักนะคะเนาะนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว เอามานำพี่น้องเอ้ยกระต่ายค่อยก็ได้ บ่ได้ทิ่มได้เลี้ยงแล้วก็เลี้ยงเลยเลี้ยงไปเลย หมาก็เอามาเบิดทุกตัวสามตัวอยู่ไกลก็เอามาพี่น้องเอ้ยหอบมาทั้งหมาทั้งไก่ ทั้งกระต่ายทั้งแมวก็เอามาเบิดของข้อยอะ เลี้ยงแล้วบ่ได้ทิ่มบ่ได้ขว้างมันได้ฮักมันก็คือฮักตลอดไป บ่แม่นสิ ย้ายไปอยู่บ่อนอื่นน่ะทิ่ม แมวทิ่มกระต่ายทิ่มไก่ทิ่มหมาเนาะพี่น้องเนาะ ของแนวมันก็มีเจ้าของมันก็อยากอยู่กับเจ้าของมันเนาะก็เลยเอามานำซั่นแหละ ว่าจะไปให้ป้าโอ้ยคิดสงสารมันเฮาเลี้ยงมันมันก็อยากอยู่นำเฮาก็เลยเอามานำหมาก็ได้เนาะ ว่าจะไปคืนลาวแล้วตอนแรกอะเดี๋ยวมานำ กระต่ายคือกันนี่ เจ็บขาพี่น้องเอ้ยกระต่ายก็ได้จักสิเฮ็ดแนวใดจักสิเซา บ่ได้เอายาไปทาให้ มันเจ็บ ตัวขาวนะขาเจ็บจนเล็บจนซีกเบิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสาวแตสิพาไปเบิ่งเด้อขามันเด้อ นี่มาก็ได้ น้ำหวานสวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้ำหวานอันนี้น้ำหวานนะ ไม่ได้ทิ่มนะพี่น้องเอ้ย ใส่ฉีดยาคุมแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยน้ำใสก็ได้น้ำหวานก็ฉีดยาคุม น้ำใสก็ฉีดยาคุม เนาะค่ะเนาะ เลี้ยงเขาแล้วก็หักแพงเขาพี่น้องเอ้ยบ่ได้ทิ่มบ่ได้ปะ นั่น น้ำแดงน้ำแดงสวัสดีค่ะกันเลยสวัสดีค่ะกันเลยอ่าไปตบเอื้อยทำไมล่ะ น้ำแดงสวัสดีค่ะแม่กันเลยสวัสดีค่ะ น้ำแดงคนสวยนี่น้ำแดงคนสวยสวัสดี <laughs> น้ำแดงคนสวยนี่น้ำแดงเพื่อนสวัสดีค่ะน้ำเพื่อนน้ำหวานก็ได้เพื่ออิจฉาเพื่อนน้ำหวานอิจฉาเพื่อน นี่แหละพี่น้องเอ้ยเลี้ยงเขาแล้วก็หักแพงเขาอย่าทิ่มว่าอย่าปะเขาเด้อ อืม อย่าได้หน้าลืมหลังเด้อหักแพงเขาเด้อเลี้ยงหมูเลี้ยงหมานี่เห็นไหมความน่ารักสวัสดีค่ะเห็นไหมกลับมาแต่ทำทำงานกับต้อนรับแบบนี้แหละพี่น้องนี่คู่มือ นั่งลงลูกนั่งน้ำแดงนั่งเออเพื่อนหน้านอน น้ำแดงนอนสวัสดีค่ะกันเลยสวัสดีค่ะ โอ้ยน้ำน้ำฉ่อยเอ้ยน้ำบานไหนนี่น้ำบานไหนนี่นั่นน้ำบานนี่ น้ำบานก็ช่วยนี่น้ำบานก็ช่วย ฉีดยาคุมเบิดล่ะ มาถึงก็เท่าแก่เขาให้ฉีดยาคุมซื้อยาคุมมาให้ฉีดเรียบร้อยนะคะ เป็ดไก่ก็อยู่นู่นแหละเป็ดไก่อะไรเต็มอยู่ในสวนพวก ห่านก็มานะพี่น้องห่านกันเดียว น่ะเนี่ยเห็นไหม เดียวทักทายพี่น้องเลยไหม นะทักทายพี่น้องก่อนลูก เดียวสวัสดีค่ะค่ะแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมา มาเบิดถูกไก่ ไก่ขาวก็เอามาพี่น้องเอ้ย เอามาเบิด เลี้ยงเขาแล้วอย่าทิ่มอย่าปะเนาะห่านก็มาเห็นไหมว้าวห่านบ่ได้บ่ได้สนได้ห่าน ห่านเห็นไหมไม่สนเดียวเนี่ย <laughs> เอิ้นเดียวแล้วตอบมาพี่น้องเอ้ย สาวเดียวอันนั้นสาวเดียว น้ำแดงกินน้ำเนาะไปแต่แต่ว่าสิพาไปเบิ่งกระต่ายค่ะมันเจ็บเป็นแบบใดเนาะไปไปเบิ่ง เป็นไงคะกระต่ายน้อยกระต่ายน้อยเปิดประตูกระต่ายน้อย <laughs> กินอาหารดูค่ะหนูกินอาหารดูค่ะหนูกินอาหารดูค่ะได้ด้านได้แม่เบิ่งขาเนี่ยเอ้ยโอ้เล็บออกได้เอ้ยเอ้ยขามันเลยเล็บมันรุดเลย นี่พี่น้องขาเพิ่นนี่ เดี๋ยวแม่ที่ให้เพิ่นเบิ่งขานี่ เออเดี๋ยวไปกอดไว้กอดไว้กอดไว้ <laughs> กอดไว้อืมอืมกอดไว้นี่แม่กอดไว้อยู่นี่เห็นไหม อืมนะขานี่พี่น้องเอ้ย เล็บได้รุดออกเองเลย นั่นอุ้มกระต่ายน้อย <laughs> อืมเช้าตายเช้าตายเย็ดเด็บขาเด็บขา อืมนี่ดูตานี่นะ เป็นตาเพงกะเทไดกะตาเพงกะเทไดบ่ละ ถือผ้าอีกแล้วมั้นี่ฮะ ถือผ้าอีกแล้วบ่ เล่นมานี่ฮะไปเล่น เหมียวไม่ต้องมาเห็ดใส่น้องนะ เออน้องกระต่ายมีบ้านใหม่น้องกระต่ายมีบ้านใหม่ สำรวจสำรวจ สำรวจแนว มาใต้มาใต้มาไหมแล้วมา อันน้องเหมียวนั่งอ่ะน่ะน้องเหมียวทำอะไรน่ะทำอะไรน่ะ มาเพ่งกับเหมียว ไม่อุ้มตายมาผ่ะไม่อุ้มตายนี่นี่ ตายกัดนี่ตายเอ้ยตายกัดที่เหมียวนี่ตายเอ้ย อืม อยากเล่นกับน้องอยากหยอกอยากหยอกกับตาย ไปแล้ว สำรวจพี่น้องเอ้ย ตื่นเต้นกับบ้านใหม่สำรวจ <laughs> มาพี่ลูก ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้เนาะพี่น้องนะเจอกับสาวเตคลิปหน้าเนาะคือว่าแหละ รักสัตว์ต้องเลี้ยงดูแลเขาเนาะค่ะเนาะ ไปไหนเราไม่มีเราก็แบ่งกันกิน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องตายในเด้อน้องตายน้องเหมียวในเด้อค่ะเจอกับตายกับเหมียวใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ